สอบออนไลน์ผ่านคอมพิวเตอร์ นักเรียน นักศึกษา กรอกรหัสผู้ใช้ รหัสผ่าน เพื่อเข้าสู่ระบบ คลิกที่ไอคอน ห้องสอบออนไลน์ จะพบรายวิชาที่มีสอบในวันนั้นๆ โดยจะมีรายละเอียดแจ้ง รหัสวิชา ชื่อวิชา ชื่อผู้สอน ผู้คุมสอบ ชุดข้อสอบ วันที่สอบ เวลาสอบ ระดับชั้น ห้อง พื้นที่เรียน ให้คลิก Start the Exam เพื่อเริ่มสอบ แต่ถ้ารายวิชาใดยังไม่ถึงเวลาสอบ ระบบจะนับเวลาถอยหลัง จนกว่าถึงจะเวลาสอบ ถึงจะสามารถคลิก Start the Exam ได้ และระบบจะทำการเช็คชื่อเข้าสอบให้นักเรียน นักศึกษาอัตโนมัติ เมื่อคลิก Start ระบบจะถามว่าคุณต้องการเริ่มสอบหรือไม่ คลิกใช่ สามารถเริ่มทำข้อสอบได้ทันที ระบบจะเข้าสู่คำถามของข้อสอบออนไลน์วิชานั้น จะมีรายละเอียดบอกดังนี้ ชื่อผู้สอบ รหัสประจำตัว เวลาเริ่มนับถอยหลัง จนกว่าถึงจะเวลาที่หมดกำหนดสอบ หนึ่ง คือข้อที่นับปัจจุบัน เจ็ด คือจำนวนข้อทั้งหมด สีเขียว คือจำนวนข้อที่ตอบแล้ว สีแดง คือจำนวนข้อที่ยังไม่ตอบ ไอคอนยางลบ คือตัวล้างคำตอบของข้อนั้นๆ ในกรณีต้องการล้างคำตอบ แล้วจะย้อนกลับมาทำใหม่ เพื่อกันลืมว่าข้อไหนที่นักเรียนนักศึกษาต้องการแก้ไข คลิกตอบที่ช่องวงกลม และคลิกถัดไปเพื่อทำข้อต่อไป ตัวอย่างตอนนี้อยู่ที่ข้อที่ หนึ่ง จากจำนวนทั้งหมด แปด ข้อ คลิกตอบไปแล้ว ศูนย์ ข้อ เหลือยังไม่ตอบ แปด ข้อ ถ้าเป็นข้อสอบที่เป็นข้อเขียน นักเรียน นักศึกษา สามารถพิมพ์คำตอบในช่องคำตอบได้เลยค่ะ และคลิกถัดไปเพื่อทำข้อต่อไปค่ะ ในกรณีที่ยังไม่แน่ใจว่าจะตอบข้อไหน ต้องการเว้นไว้แล้วกลับมาทำใหม่ สามารถคลิกที่สัญลักษณ์ยางลบ เพื่อล้างคำตอบ ระบบจะถามว่าคุณแน่ใจหรือไม่ คลิกใช่ ระบบจะล้างคำตอบให้ และสามารถคลิกถัดไปเพื่อทำข้อต่อไปได้ค่ะ และถ้านักเรียนนักศึกษาต้องการทราบว่าเหลือข้อคำถามไหนที่ยังไม่ตอบ สามารถคลิกได้ที่ไม่สมบูรณ์ ระบบจะแสดงคำถามที่ยังไม่ตอบขึ้นมาให้ค่ะ ถ้าคลิกแสดงทั้งหมด ระบบจะแสดงข้อคำถามทั้งหมด ไม่ว่านักเรียนนักศึกษาจะตอบคำถามหรือยังไม่ตอบค่ะ เมื่อนักเรียนนักศึกษาทำครบเรียบร้อยแล้ว มั่นใจว่าไม่มีแก้ไข คลิกส่งคำตอบที่มุมบนขวามือ ระบบจะถามคุณแน่ใจหรือไม่ คลิกใช่ ระบบจะบันทึกคะแนนอัตโนมัติ รวมถึงถ้านักเรียนนักศึกษาไม่กดส่งคำตอบ แต่เวลาในการทำข้อสอบหมดแล้ว ระบบจะเก็บคะแนนเท่าที่ทำได้โดยอัตโนมัติเช่นกันค่ะ ระบบจะกลับเข้าสู่หน้าสอบออนไลน์ e-test room วิชาที่สอบไปแล้วจะไม่แสดงอีก จะแสดงเฉพาะวิชาที่ยังไม่ได้สอบวันนั้นๆ เมื่อสอบครบทุกวิชา หน้าสอบออนไลน์จะเป็นหน้าว่างๆค่ะ สอบออนไลน์ผ่านสมาร์ทโฟน นักเรียน นักศึกษา กรอกรหัสผู้ใช้ รหัสผ่าน เพื่อเข้าสู่ระบบ คลิกที่ไอคอน ห้องสอบออนไลน์ การสอบออนไลน์ผ่านสมาร์ทโฟน วิธีจะเหมือนกับการสอบผ่านคอมพิวเตอร์ ต่างเพียงรูปแบบของการแสดงเมนูของแต่ละอุปกรณ์เท่านั้นค่ะ เมื่อนักเรียนนักศึกษาทำข้อสอบเสร็จก่อนกำหนดเวลา ส่งคำตอบเรียบร้อย ต้องรอเวลาสอบวิชาถัดไป วิชาที่กดส่งคำตอบแล้ว จะไม่แสดงออกมาให้เลือกอีก ที่สำคัญ ถึงแม้นักเรียนนักศึกษาจะสอบอยู่ใกล้กัน แต่ระบบจะสุ่มสลับคำถาม และตัวเลือกตอบ ถึงแม้จะเป็นข้อสอบชุดเดียวกันค่ะ กรณีนักศึกษาสลับเบราว์เซอร์ออกหน้าจากหน้าระบบสอบออนไลน์ไปแอปอื่น เว็บอื่นเกิน ห้า วินาที ระบบจะทำการล็อกทันที นักเรียนนักศึกษาจะไม่สามารถสอบต่อได้ เพราะเป็นระบบป้องกันการทุจริต นักเรียนนักศึกษาต้องแจ้งอาจารย์ผู้คุมสอบเพื่อทำการปลดล็อกอุปกรณ์ ถ้าอุปกรณ์การสอบเกิดปัญหา ต้องการเปลี่ยนเครื่อง ให้แจ้งอาจารย์ผู้คุมสอบเพื่อปลดล็อกอุปกรณ์ ถึงจะสามารถเข้าสู่ระบบโดยใช้อุปกรณ์เครื่องใหม่ได้เช่นกัน ซึ่งระบบจะบันทึกคะแนนข้อที่ตอบไปแล้ว และจำคำตอบไว้ นักเรียนนักศึกษาไม่ต้องทำใหม่ทั้งหมด สามารถทำต่อจากข้อที่ทำค้างไว้ได้เลย เนื่องจากข้อสอบมีการสลับคำถามและตัวเลือกตอบ เมื่อนักเรียนนักศึกษาเข้าสอบอีกครั้ง อาจจะเจอคำถามข้อที่ยังไม่ตอบ ไม่ต้องตกใจว่าจะต้องทำข้อสอบใหม่ คลิกที่ไม่สมบูรณ์ ระบบจะแสดงคำถามเฉพาะข้อที่ยังไม่ตอบให้ค่ะ แต่ถ้านักเรียนนักศึกษาทำข้อสอบไม่เสร็จตามกำหนดเวลาสอบ ระบบจะบันทึกคะแนนสอบโดยอัตโนมัติ นักเรียนนักศึกษาจะไม่สามารถทำข้อสอบได้อีก ต้องไปทำข้อสอบวิชาต่อไป ในกรณีที่มีสอบวิชาอื่นอีกตามเวลาสอบ เมื่อวันที่มีสอบ นักเรียนนักศึกษาสอบครบทุกวิชา หน้าสอบออนไลน์ e-test room จะเป็นหน้าจอว่างๆค่ะ